แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีแฟนผีแดงทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ร้อนแรงสุดๆ ในวงการแมนยูตอนนี้ นั่นคืออนาคตของกุนซือ รูเบน อโมริม ว่าควรให้โอกาสเขาต่อไป หรือถึงเวลาแล้วที่ปีศาจแดงต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เอาจริงๆนะ ผมเองก็แฟนแมนยูตัวยง ใจมันเจ็บทุกครั้งที่ทีมรักฟอร์มดิ่งลงเหว แต่ก็ยังมีความหวังลึกๆ ว่าทีมจะกลับมาเฉิดฉานได้ มาลองวิเคราะห์กันแบบเป็นกันเองดีกว่า ว่าเราควรไปต่อกับอโมริม หรือต้องมองหาคนใหม่ ย้อนกลับไปตอนที่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมแมนยูเมื่อพฤศจิกายน 2024 ทุกคนตื่นเต้นกันมาก เพราะเด็กหนุ่มวัย 40 ปีคนนี้ พกดีกรีแชมป์จากสปอร์ติ้งลิสบอนมาเต็มกระเป๋า แถมสไตล์การเล่น 3-4-2-1 ของเขาก็ดูทันสมัย เน้นเกมรุก ดุดัน เห็นแล้วรู้สึกว้าว นี่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่แมนยูรอคอยมานานก็ได้ แฟนๆ ฝันถึงวันที่ทีมจะกลับมาพังงาดในพรีเมียร์ลีก หรืออย่างน้อยก็คว้าถ้วยยุโรปมาประดับตู้โชว์ แต่ความจริงมันโหดร้ายกว่าที่คิด ผลงานในพรีเมียร์ลีกของแมนยูตอนนี้ เรียกว่าน่าสงสารดีกว่า ตอนนี้ทีมรั้งอันดับ 16 ในตาราง หลังจากแพ้คาบ้านให้เวสต์แฮม 0-2 และสร้างสถิติแพ้ในบ้าน 9 นัดในฤดูกาลเดียว นี่มันไม่ใช่แมนยูที่เราเคยรู้จักเลย เกมรุกก็ฝืด ยิงประตูไม่ได้ แถมเกมรับก็รั่ว โดนสวนทีไรเสียประตูทุกที เหมือนดูหนังวนลูปตั้งแต่ยุคโซชาเลย ถึงผลงานในลีกจะย่ำแย่ แต่ต้องยอมรับว่าอโมริมพาทีมไปได้ไกลในยูฟ่ายูโรปาลีก เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเจอกับสเปอร์ ซึ่งนี่คือความหวังสุดท้ายของฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายแมนยูก็แพ้สเปอร์0-1 ในนัดชิงทำเอาแฟนๆ ใจสลายกันไปตามๆกัน อโมริมเองก็ออกมายอมรับว่าเจ็บปวดมาก แต่เขายังเชื่อว่าแมนยูเล่นได้ดีกว่า แค่ยิงประตูไม่ได้เท่านั้น ตรงนี้แหละที่ผมเริ่มรู้สึกสองจิตสองใจ อโมริมดูมีของนะ เขามีวิสัยทัศน์ กล้าเปลี่ยนระบบการเล่น และพาทีมไปถึงรอบชิงถ้วยยุโรปได้ในเวลาไม่ถึงปี แต่ในลีกทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้ มันเป็นเพราะตัวเขาหรือปัญหามันฝังรากลึกในทีมมานานแล้ว ถ้ามองให้ลึกๆ ปัญหาของแมนยูตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่โค้ชคนเดียว ทีมชุดนี้มีนักเตะที่ฟอร์มไม่คงที่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดที่ครองบอลนานเกินไป รัสมุสฮอยลุนที่เก็บบอลไม่อยู่ หรือวิงแบ็กที่แทบไม่มีประโยชน์ในเกมรุก แถมการซื้อนักเตะในช่วงหลังๆ ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ สมัยเทนฮากก็เห็นชัดแล้วว่าการโยนเงินแก้ปัญหาไม่ได้ผล ยิ่งไปกว่านั้น ทีมดูเหมือนขาดความสามัคคีในบางจังหวะ บรูโน่ แฟร์นันเดสอาจจะเป็นเดอะแบ็กของทีม แต่สไตล์การเล่นที่เสพติดชัยชนะของเขา ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมบางคนรู้สึกกดดันเกินไป amorin เองก็ยอมรับว่าบรูโน่บางครั้งไม่ไว้ใจเพื่อนร่วมทีม ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในห้องแต่งตัว ตอนนี้คำถามคือเราควรเปลี่ยนกุนซืออีกครั้ง หรือให้โอกาส amorin ต่อ ผมเข้าใจแฟน ๆ ที่อยากให้เปลี่ยน เพราะผลงานในลีกมันย่ำแย่จริง ๆ ถ้าปล่อยไว้ทีมอาจจะตกชั้น ซึ่งนั่นคือฝันร้ายที่แฟนผีไม่มีใครอยากเห็น มีข่าวลือว่าเซอร์จิมแรดคลิฟยังชื่นชอบ amorin และอยากให้เขาอยู่ต่อเพื่อพัฒนาทีมในระยะยาว แต่ถ้าผลงานยังไม่ดีขึ้น แฟน ๆ คงอดทนได้ไม่นาน ในมุมมองของผม amorin สมควรได้โอกาสต่อ เพราะเขาเพิ่งคุมทีมได้ไม่ถึงปี และปัญหาของแมนยูมันสะสมมานานตั้งแต่ยุคหลังเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน การเปลี่ยนโค้ชทุกปีไม่เคยแก้ปัญหาได้ ลองดูสิ เซอร์อเล็กซ์ยังใช้เวลา 5 ปีกว่าจะได้แชมป์แรก amorin เองก็แสดงความมุ่งมั่น เขายอมจ่ายเงินส่วนตัวเพื่อพาทีมงานไปดูนัดชิงยูโรปาลีกที่สเปน แถมยังบอกว่าถ้าบอร์ดหรือแฟนๆ ไม่เห็นว่าเขาเหมาะสม เขาก็พร้อมลาออกโดยไม่ขอเงินชดเชย นี่คือความจริงใจที่ผมคิดว่าเราควรให้เครดิต ผมคิดว่าแมนยูควรให้โอกาส amorin ต่อ อย่างน้อยจนจบฤดูกาลหน้า แต่เขาต้องแก้ปัญหาเรื่องเกมรุกและเกมรับให้ได้ โดยเฉพาะลูกเซตพีซที่เสียประตูง่ายเกินไป พร้อมกับต้องเค้นฟอร์มนักเตะอย่างแรชฟอร์ดหรือฮอยลุนให้กลับมาให้ได้ ส่วนบอร์ดบริหารก็ต้องช่วยสนับสนุนเรื่องการซื้อตัวที่เหมาะกับระบบของเขา ถ้าทำได้ ผมเชื่อว่าแมนยูจะค่อยๆ ฟื้นคืนชีพ เอาล่ะ แฟนผีทั้งหลาย คุณคิดว่าแมนยูควรเปลี่ยนกุนซือหรือให้โอกาส amorin ต่อ อยากให้ทีมเดินไปในทิศทางไหน มาคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะ ผมอยากรู้ความคิดของทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแมนยูสไตล์ของเราด้วย เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์แซบๆเกี่ยวกับแมนยูและฟุตบอลแบบนี้ต่อไป ไปลุยกันต่อเลย ผีแดงสู้ตาย